สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ พศ 2561 นะครับในหมวดที่2เนี่ยในหมวดที่2นะครับการกำกับติดตามเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในข้อที่ 4 กรณีหน่วยบริการ สถานบริการ หน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานอื่น ข้อ 4.1 เมื่อได้รับเงินจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแล้วนะครับ ให้นำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของกองทุน หลักประกันสุขภาพ ภายใต้โครงการกิจกรรมที่คณะกรรมการกองทุนอนุมัตินะครับ ทั้งนี้เนี่ยการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงินให้เป็นไปตามระเบียบที่หน่วยงานนั้นๆ ถือปฏิบัตินะครับ ก็หมายความว่า เมื่อได้รับเงินจากกองทุนแล้วนะครับ กรณีหน่วยบริการสถานบริการ หน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ได้รับเงินแล้วเนี่ยจะต้องนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์หลักของกองทุนนะครับ หรือภายใต้โครงการกิจกรรมที่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการกองทุนนะครับ ทีนี้เนี่ยในการใช้จ่ายเงินการเก็บรักษาเงินนะครับ ตรงนี้ให้เป็นไปตามระเบียบของหน่วยงานนั้นๆ ถือปฏิบัตินะครับ ต่อมาในข้อ 4.2 นะครับ เก็บหลักฐานการจ่ายเงินจากบัญชีไว้เพื่อการตรวจสอบด้วยนะครับ ในการใช้จ่ายเงินเนี่ยจะต้องมีหลักฐานการใช้จ่ายเงินนะครับ ข้อ 4.3 เมื่อเสร็จสิ้นโครงการให้จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และรายงานการจ่ายเงินตามโครงการ หรือกิจกรรมที่ได้รับอนุมัติ ส่งให้กองทุนหลักประกันสุขภาพ เพื่อให้คณะกรรมการกองทุนทราบ และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บไว้เพื่อการตรวจสอบนะครับ ต่อมาข้อ 4.4 กรณีที่มีเงินเหลือจากการดำเนินงาน ให้นำเงินที่เหลือเนี่ยส่งคืนกองทุนหลักประกันสุขภาพ เว้นแต่เงินสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง หากดำเนินการตามโครงการและแผนการดูแลรายบุคคลแล้วเนี่ยให้ถือเป็นทรัพย์สินของหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพนะครับ ถ้าเหลือเนี่ยจะต้องส่งคืน แต่ว่าถ้าเป็นเงินที่ใช้ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ และบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย ถ้าเหลือจากการดำเนินงานตามโครงการแล้วนะครับ ก็ให้ถือเป็นทรัพย์สินของหน่วยงานนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ